ครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับก็วันนี้ผมพามาดูหน้างานนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นงานขุดบ่อนะครับ เป็นรูปเลข9ไทยนะครับ แล้วก็ทำคันล้อมรอบที่นะครับ แล้วก็มีตักร่องสวนนะครับ แปลงนี้จะเป็นสวนเกษตรแบบผสมผสานนะครับ ก็ไม่ได้ทำนานะครับ จะเน้นไปในแนวทางของการปลูกต้นไม้เป็นหลักนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ว่าก่อนจะมาเป็นที่แบบนี้นะครับ ให้เราเห็นอย่างนี้ได้นะครับเดิมทีนะครับที่เป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็รูปแบบนะครับในการทำงานนะครับทำอะไรบ้าง step แต่ละอย่างนะครับ ก่อนจะมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่จะเข้ามาชมหน้างานจริงนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง location นะครับ ไว้ในความคิดเห็นนะครับ ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ก็เข้าไปคลิกดูได้นะครับ โอเคครับ เดิมนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่นานะครับ แล้วก็เมื่อเราโอเคตกลงนะครับ กับทางเจ้าที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้เข้ามาทำการตีลายนะครับ ตีลายในที่นี้ก็คือการโรยเส้นนะครับ ปูนขาวนะครับ ให้เป็นรูปทรงตามที่เราจะขุดนะครับ โดยเราก็เริ่มจากอันแรกนะครับ ก็คือโดยการตีลายแนวคันล้อมนะครับ ก็คือแนวร่องน้ำที่จะตักคันล้อมนะครับ ร่องน้ำเนี่ยนะครับจะกว้างอยู่ที่ประมาณ 5 เมตร นะครับ แล้วก็ความลึกเนี่ยจะอยู่ประมาณ 2 เมตรนะครับ โดยเอาดินขึ้นมาทำคันล้อมเนี่ยนะครับ กว้างประมาณ 4 เมตรนะครับ แล้วก็สูงเนี่ยประมาณเมตร20ถึงเมตร50นะครับ โดยประมาณนะครับ ก็เมื่อเราทำ แนวคันล้อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาเริ่มทำแนวตัวเลข9นะครับ ให้เลข9เนี่ยนะครับเป็นรูปบ่อนะครับ โดยเราเริ่มโรยกันตามแบบนะครับ ซึ่งทางเจ้าของที่เนี่ยเขามีแบบมาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นแบบที่ล็อกสเปคมาแล้วนะครับ ว่าบ่อต้องขนาดเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับทางเจ้าของที่เขาเป็นคนออกแบบมาเองนะครับ เราก็ได้ทำการนะครับตีลายนะครับเลข9นะครับ ก็การตีลายในที่นี้นะครับ มันจะเป็นการทำ แบบเค้าโครงขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่ง ในการตีลายเนี่ยมันจะไม่ได้เป๊ะซะทีเดียวนะครับ เราจะมาปรับแต่งกันอีกทีตอนขุดอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเลข9เนี่ยจะเป็นขั้นตอนในการขุด ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ โดยเราจะต้องตีลายให้คนขับรู้แนวก่อนนะครับ ในตอนที่เราจะตีในตอนที่เราจะตักเนี่ยนะครับ เราจะต้องใช้แมคโครเนี่ยเกาขอบนะครับ เพื่อให้เห็นขอบแนวที่เราจะตักนะครับ เมื่อเราเห็นขอบแนวที่เราจะตักนะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เช็คดูเรียบร้อยแล้วว่าทุกอย่างมันโอเคนะครับ จากนั้นก็เริ่มทำการขุดให้ลึกได้เลยนะครับ เมื่อเราเกาขอบบ่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ วันแรกนะครับ เราก็เริ่มตักคันล้อมนะครับ เป็นอันดับแรกนะครับ งานทุกงานนะครับ เราจะเริ่มตักที่คันล้อม เป็นอันแรกตลอดนะครับ โดยร่องน้ำนะครับ จะกว้างอยู่ที่ประมาณ 5 เมตรนะครับ แล้วก็ตัวคันล้อมเนี่ยกว้าง 4 เมตร คันล้อมจะสูงประมาณเมตร20ถึงเมตร50นะครับ โดยประมาณนะครับ แล้วก็เราจะเริ่มคันล้อมเนี่ยนะครับ เมื่อคันล้อมเสร็จตักเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะขึ้นมาบดอัดย่ำนะครับ แล้วจากนั้นก็แต่งหลังคัน นะครับ เป็นขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อเราขุดร่องน้ำคันล้อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เริ่มขุดบ่อนะครับ เมื่อเราขุดบ่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เริ่มตักร่องสวนนะครับ โดยขนาดร่องนะครับ กว้างอยู่ที่ประมาณ 3 เมตรนะครับ แล้วก็หลังคันร่องสวนเนี่ยนะครับ กว้างอยู่ที่ประมาณ 6 เมตรนะครับ 6 เมตรในที่นี้นะครับ ยังไม่ได้หักตัวชานออกนะครับ เราจะมีชาน ข้างละประมาณ 50 เซนนะครับ สองข้างรวมกันก็ประมาณ 1 เมตรนะครับ เมื่อหักตรงนี้ออกไปหลังคันเนี่ยก็จะกว้างอยู่ที่ประมาณ 5 เมตรนะครับ ก็โดยรวมก็สรุปนะครับ เสร็จออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็คือจะมีโคกนะครับ มีคันล้อมนะครับ แล้วก็มีบ่อเก็บน้ำนะครับ แล้วก็มีคันล้อมรอบที่นะครับ แล้วก็มีร่องสวนปลูกต้นไม้นะครับ โดยพื้นที่ตรงนี้นะครับ จะเน้นนะครับ ไปในแนวการปลูกต้นไม้เป็นหลักนะครับ